คุณรู้ตัวไหมว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ นี่น่ะเหรอ ท่านปลัดเวท ผู้ยิ่งทนงกับเกียรติยศและศักดิ์ศรี จนยอมหักแต่ไม่ยอมงอ กับทำอะไรโง่ๆแบบนี้
ท่านจะมาห้ามผมทำไม ท่านควรจะดีใจด้วยซ้ำไป ผมจะได้ไม่ต้องมาอยู่ให้ท่านรำคาญใจไง
คุณเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่าท่านปลัดเวท การที่คุณจะอยู่และคุณจะตาย มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลย มันไม่ได้มีความหมายอะไรกับผมสักนิดเดียว ใครบอกว่าคุณมีความสำคัญอะไรกับผมมากมาย ไม่มีความสำคัญอะไรเลย แต่คุณควรจะให้ความสำคัญของชีวิตคุณกับครอบครัวคุณ ความสำคัญกับลูกน้องที่เขาเชื่อถือคุณ และความสำคัญกับงาน ที่คุณทำมาเพื่อคนอื่น ผมรู้มาว่า คุณขึ้นมารับตำแหน่งปลัดกระทรวง ไม่ใช่ประโยชน์ของตัวคุณเอง ไม่อย่างนั้นแล้ว แผนงานโครงสร้างการปรับระบบการทำงาน และโครงการอื่นๆก็คงจะไม่ได้ออกมาให้คุณทำอยู่เหมือนกับทุกวันนี้ใช่ไหม ส่วนเรื่องของคุณวิทูกับผม เราไม่ได้มีอะไรกันเลยคุณสบายใจได้ คุณวิทูภรรยาคุณไม่เคยทำอะไรให้เสื่อมเสียเกียรติยศและชื่อเสียงของเธอหรือแม้กระทั่งของคุณเองด้วยซ้ำไป
แต่ แต่ท่านบอกว่าท่านช่วยผมเพราะวิทู
ใช่ เหตุผลมันอยู่ที่ว่าคุณเป็นคนใจร้อนเท่าที่ผมรู้ อีโก้สูงมาก แต่คุณเป็นคนดีทำดี ซึ่งหาน้อยมากอยู่ ผมก็เลยให้โอกาสคุณได้พิสูจน์ตัวคุณเองอีกครั้ง กลับไปทำงานที่คุณรักให้เต็มความสามารถ ให้สมกับที่คุณได้คิดและตั้งใจไว้ก่อนที่คุณจะขึ้นมารับตำแหน่งนี้คุณปลัด ผมอาจจะเล่นสนุกไปบนชีวิตของคนเลวๆหลายคน แต่ก็ใช่ว่าผมจะไม่มีสายตาที่จะมองไม่เห็นว่า ใครคือคนดี
ผมขอโทษครับท่าน ที่ผมเคยพูดไม่ดีแล้วก็กล่าวหาท่าน และผมเข้าใจท่านผิดมาตลอด
ทำใจสบายนะ แล้วกลับไปทำงานให้เต็มที่ ไม่มีอะไรต้องห่วงไม่มีอะไรต้องคิดมาก
อ้าวท่านปลัดเวท เมื่อกี้ลงไปนั่งคุกเข่าเล่นกับพื้นทำไมล่ะครับ <laughs>
ตั้งใจทำงานเพื่อคนอื่นครับ
ดังดวงอาทิตย์ที่แสนยิ่งใหญ่ หนึ่งชีวิตต้องขอเดินไป ตามที่ฝันเจ็บแค่ไหน ใจยังต้องการ อยากจะไขว่คว้า เมื่อดวงอาทิตย์นั้นลับลาไป สิ่งที่ฝัน หวัง